เอาเขตเดียวหรือสองเขต อืม ประวัติพระไกรสิงหนาท พระไกรสิงหนาทเจ้าเมืองคนแรกเมืองเกษตรสมบูรณ์ เป็นคนเชื้อชาติลาวมีศักดิ์เป็นหลานเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ราว ร.ศ. 28 วงเล็บ พ.ศ. 2352 ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเมืองเกษตรสมบูรณ์เดิม เรียกว่าเมืองภูเขียวมีเจ้าเมืองปกครองชื่อว่า พระไกรสิงหนาทขึ้นตรงต่อกรุงรัตนโกสินทร์ การส่งส่วยเครื่องราชบรรณาการนั้น พระไกรสิงหนาทจัดส่งเป็นสองทางคือส่งส่วยผ้าขาวไปยังเวียงจันทน์และส่งดอกไม้ธูปเทียนเงินและทองคำที่ขุดได้จากบ่อโคโลไปยังพระเจ้ากรุงสยาม วงเล็บกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยเหตุที่มีการส่งส่วยผ้าขาวไปยังเวียงจันทน์นี่เอง เจ้าเมืองและราษฎรในถิ่นนี้จึงถูกเรียกว่าส่วยผ้าขาวลาวเวียงจันทน์ หลวงไกรสิงหนาทเป็นผู้มีวาสนาไม่มีเจ้าเมืองใดมารบกวนได้ ท่านได้รวบรวมผู้คนในท้องถิ่นเป็นปึกแผ่นปกครองบ้านเมือง ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีความดีความชอบเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อเจ้ากรุงสยามมาก จึงได้รับการยกย่องได้เลื่อนขั้นบรรดาศักดิ์จากหลวงไกรสิงหนาทเป็นพระไกรสิงหนาทตามลำดับ พระไกรสิงหนาทคนที่หนึ่งไม่มีบุตร ธิดาที่จะสืบตระกูลต่อไป ได้ พิจารณาเห็นว่านายลือชา ผู้เป็นหลานชาย เป็นผู้มีความสามารถมี คุณสมบัติเหมาะสมเป็นที่ ไว้วางใจได้ จึงได้ทำ ใบบอก วงเล็บรายงาน ไปยังกรุง รัตนโกสินทร์ขอแต่งตั้งนายลือชาเป็นเจ้าเมืองแทน ให้มี บรรดาศักดิ์เป็น หลวงไกรสิงหนาทต่อมาหลายปี ได้ทำความดีความชอบปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งซื่อสัตย์สุจริต จึงได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระไกรสิงหนาท พระไกรสิงหนาทคนที่สองวงเล็บ นายลือชา ได้จับช้างเผือก ได้หนึ่งเชือกนำไปถวายพระเจ้ากรุงสยาม ต่อมาพระไกรสิงหนาทแก่ชราลง อยากจะมอบการปกครองและตำแหน่ง เจ้าเมืองให้แก่บุตรของตน จึงให้ทำใบบอก วงเล็บรายงาน ไปยัง กรุง รัตนโกสินทร์ขอให้แต่งตั้งท้าวบุญมาบุตรคนที่หนึ่งเป็นเจ้าเมืองแทน กรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีใบแต่งตั้งท้าวบุญมาเป็นเจ้าเมืองแทนบิดา และได้ บรรดาศักดิ์เป็นหลวงไกรสิงหนาท ส่วนบิดาได้เลื่อนบรรดาศักดิ์ จากพระไกรสิงหนาทเป็น พระยาภักดีลือชัยจางวาง ในสมัยรัชกาลที่สาม แผ่นดินพระบาท สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ได้ก่อกบฏยกทัพเพื่อไปตีกรุงเทพมหานคร ผ่านมาทางเมืองภูเขียว เมืองชัยภูมิ เมืองสี่มุม และบังคับให้เจ้าเมืองทั้งสาม เข้าร่วมสมทบด้วย แต่พระไกรสิงหนาทเจ้าเมืองภูเขียว และพระยาภักดีชุมพลวงเล็บแลเจ้าเมืองชัยภูมิ ไม่ยอมร่วมด้วยจึงถูกเจ้า อนุวงศ์เวียงจันทน์สั่งประหารเจ้าเมืองทั้งสอง พร้อม กรรมการเมือง เมื่อวันแรม7 ค่ำ เดือน 5 ปีกุน พุทธศักราช 2369 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการ เปลี่ยนแปลงหัวเมืองชั้นนอกมาเป็นมณฑลจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน ท้องที่อำเภอ เกษตรสมบูรณ์ยุบเป็นอำเภอ ชื่อว่าอำเภอผักปัง วงเล็บอำเภอภูเขียว เมืองเกษตรสมบูรณ์ เดิมเป็นกิ่งอำเภอเกษตรสมบูรณ์ต่อมาเปลี่ยนเป็นกิ่งอำเภอบ้านยาง ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเกษตรสมบูรณ์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2481 โดยมีขุนนิกรนันทกิจเป็นนายอำเภอคนแรก ชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ได้สร้างอนุสาวรีย์พระไกรสิงหนาทนี้ขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2481 และได้บูรณะสร้างใหม่เมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2568 เพื่อเป็นเกียรติประวัติรำลึกถึงคุณงามความดีของพระไกรสิงหนาท เจ้าเมืองคนแรกผู้สร้างเมืองเกษตรสมบูรณ์ ให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุขสืบไป